อันยองครับทุกคน วันนี้นะครับบอสจะพาทุกคนนะครับมา get ready with Bossbaess นะครับ วันนี้นะครับบอสจะโชว์ทุกคนนะครับว่า my daily glow up makeup look แบบนี้นะครับ แต่งยังไงนะครับ ก็คือเป็น everyday look ของบอสเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งยังไงไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือบอสได้ไป prep ผิวหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติเนี่ยตอนเช้าจะไม่ได้ทาสกินแคร์เยอะมากเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอากาศบ้านเรามันค่อนข้างร้อน แล้วก็พยายามที่จะทาสกินแคร์อะไรที่มันค่อนข้าง lightweight เพื่อที่จะให้หน้าของเราไม่ได้เยิ้มนะครับ อย่างแรกที่เราจะทำนะคะทุกคนก็คือทาลิปมันก่อนนะครับ เป็นตัวนี้เลยของ Rhode ชอบมากของ Hailey Bieber นะครับ แล้วก็จะทาลิปมันนะทิ้งไว้ก่อนนะฮะก่อนที่เราจะแต่งหน้าทุกครั้ง มาในส่วนของผิวหน้าของเรานะครับ ตอนนี้นะครับบอสชอบใช้เป็นตัว cushion นะครับ ตัวนี้เลยของ Skintific นะครับ หลังๆเราไม่ค่อยได้ใช้ foundation นะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่า Product ที่เป็น cushion เนี่ยหลังๆเราทำออกมาได้แบบดีหลายแบรนด์เหมือนกัน เรารู้สึกว่าเราต้องการความเร็วอะไรอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาแบบว่ารีบแต่งแป๊บๆแล้วก็สามารถออกได้เลยอะไรเงี้ย เราก็จะ tap นะฮะตัว cushion ตึ๊บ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 ให้เนื้อ cushion ออกมาประมาณนี้ แล้วสิ่งที่บอสจะทำนะคะก็คือเราก็จะ tap ไปกับแป้งตรงนี้เพื่อให้เนื้อ cushion มันไม่หนาเกินไปนะฮะ แล้วก็ค่อย tap ลงไปที่ผิว นี่เลยปุ๊บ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 เราจะลงไปที่ช่วงครึ่งหน้าแรกก่อนนะคะเพื่อให้ cushion มันได้แบบ เซ็ตตัวนิดนึง จริงๆการตบ cushion นะครับจะเห็นว่าฝั่งเกาหลีเขาจะชอบตบแบบตบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆอ่ะการตบอ่ะมันช่วยทำให้เนื้อ cushion มันแนบไปกับผิวเรามากที่สุด ซึ่ง เราก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน ในส่วนที่เป็นรอยสิวอะไรพวกนี้นะฮะเราก็สามารถ tap เพื่อให้มันเพิ่มการปกปิดได้นิดนึง จริงๆตัว cushion ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ medium to full coverage ได้เลยนะครับก็คือสามารถแบบว่าเพิ่มการปกปิดได้เลยสำหรับใครที่มีปัญหา ผิวเยอะๆหรือมีรอยสิวต่างๆอะไรเงี้ยโอเคเสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับเราก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะครับ อีก trick หนึ่งนะครับที่ทำให้ผิวเรานะครับมีความแบบ natural มากขึ้นแล้วก็ทำให้เนื้อ cushion มันแนบสนิทไปกับผิวของเราเหมือนเราไม่ได้ทาแบบว่าตัวแบบรองพื้นเลยนะครับก็คือการใช้ beauty blender นะครับชุบน้ำนะครับหมาดๆแล้วก็ค่อยๆ tap ไปกับผิวอีกนะอีกรอบนึง โอเค ผิวที่ได้เราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ตัวนี้นะคะ finishing ของผิวนะครับ ก็จะมีความกึ่ง matte นิดนึง แล้วก็มีความแบบ subtle glow เล่นแสงเล็กๆน้อยๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันนะครับ วันนี้บอสจะใช้เป็นของตัว Dior Backstage ตัวนี้เลยนะครับทุกคน แต่จริงปกติเป็นคนไม่ค่อยทาคอนซีลเลอร์นะ แต่อันนี้พอดีว่ามีรอยสิวเล็กน้อยนะครับ ช่วงนี้เราก็เลยว่าทานิดนึงดีกว่า สิ่งที่ชอบมากนะครับของตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้ก็คือว่ามันมีตัว applicator แบบนี้ครับ สามารถแบบ tap เข้าไปได้เลยนี่อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บตามจุดรอยต่างๆที่เรามีสิวนะครับทุกคน จากนั้นนะครับเราก็จะมาใช้ตัว Beauty Blender นะครับเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆ tap ตัว เนื้อคอนซีลเลอร์เข้าไป นะครับทุกคน ผิวที่ได้เราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในระหว่างที่เรารอรองพื้นให้แบบเซ็ตตัวนิดนึงเนาะ ก็คือเดี๋ยวจะมา เขียนคิ้วกัน ก็คิ้วคือมงกุฎของหน้านะครับทุกคน ตัวที่บอชอบใช้มากๆก็คือตัว Benefit Foolproof Brow Powder ตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับทุกคน จริงๆบอยนะคะเป็นคนที่มีขนคิ้วในระดับหนึ่ง แต่จะสังเกตว่าเราจะไม่มีหางคิ้วนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเติมส่วนใหญ่บอสก็จะเน้นเติมไปที่หางคิ้วก่อนนะฮะ เราก็จะใช้เป็นตัวสีอ่อนตัวนี้นะครับ ค่อยๆ tap ไป จึ๊บๆเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆลากไปตามแนวคิ้วนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะใช้หัวฟองน้ำนะครับ ค่อยๆเกลี่ยตัว เนื้อดินสอเขียนคิ้วนะฮะ ส่วนตัวหัวคิ้วนะคะ เราก็จะทำให้บางที่สุด ใช้หัว spoolie นะครับ ค่อยๆ แล้วก็จะได้คิ้วทรงคิ้วประมาณนี้เลย ขอไปทำอีกครั้งก่อนนะ <laughs> เสร็จละเขียนคิ้วง่ายมาก ขั้นตอนต่อไปนะคะที่บอสชอบมากก็คือการปัดแก้มนะครับทุกคน ช่วงนี้เราอินกับเรื่องการแบบปัดแก้มมาก แล้วก็ product ที่แบบใช้ประจำจริงๆ แล้วมันก็ดีมาก อยากแนะนำทุกคนก็คือนี่เลยนะครับ ตัว Rare Beauty Blush ตัวนี้เองที่เป็น Liquid นะฮะ ของตัวนี้คือมันมีความ pigment มากทุกคนต้องระวังนะฮะทุกคน ต้องแบบระวังแบบค่อยๆใช้นะครับทุกคนไม่นั้นก็คือโครงการแก้มลิงได้เลยนะฮะ เดี๋ยวบอกก็จะ tap ไปครับไปที่หน้าแก้มตัวนี้ตึ๊บ ตึ๊บส่วนใหญ่บอจะชอบใช้มือแบบนี้นะครับทุกคนวนเวลาเราทาเราก็จะทาตรงบริเวณหน้าแก้มตรงนี้นิดนึงแล้วก็ไล่ขึ้นไปด้านบนนะฮะ แล้วเราก็จะทาไปที่แนวจมูกตรงกลางแบบนี้ด้วยแล้วก็ปลายจมูกนิดนึงเพื่อเพิ่มความน่ารัก ความแบบว่ามีความ sunburn หน่อย งานแก้มของเราก็ยังไม่จบนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มตัวที่เป็น powder ฝุ่นนะครับตัวนี้ชอบมากของ Hourglass นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปัดไปที่หน้าแก้มตรงนี้เพิ่ม ตรงนี้เล็กน้อยนะครับแบบนี้เลย งานแก้มเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับต่อไปเรามาแต่งตากันทุกคน palette ที่เราจะใช้กันนะคะก็คือตัว Tartelette Bloom ตัวนี้นั่นเอง จริงเนี่ยปกติเวลาบอสแต่งตาใช่ปะจะเป็นส่วนที่แบบแต่งน้อยมากๆเลยแล้วก็จะใช้สีน้ำตาลอ่อนนะครับทุกคน แค่ tap ไปที่ในกลางตาตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทาที่ขอบตาล่างด้วยนะครับทุกคนใช้สีเดิมเลยนะครับ ไป ต่อไปนะคะก็จะปรับมาใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนิดนึงเนาะเพื่อ มาสร้างตรงกระบอกตาของเราตรงนี้ ให้ดูมีมิติมาก ตาเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเค มา shading กันนะครับทุกคนสร้างกรอบหน้าเล็กๆน้อยๆสร้างสันจมูกของเรากันนะครับทุกคนเล็กน้อยนะ ก็คือจะใช้เป็นตัว contour palette ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะใช้สีน้ำตาลกลางตัวนี้ แบบนี้เลยนะฮะ นะฮะเราค่อยๆลงมาตึ๊บๆจากหัวตาลงมาเล็กน้อย โอเคก็จะทำให้หน้าเราดูมีมิติขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงร่องปากตรงนี้ด้วย เราก็จะมาเซตแป้งเล็กน้อยนะครับปกติเนี่ยบอสจะเป็นคนที่ผิวผสมนะครับก็คือ ระหว่างวันก็คือช่วงแบบ T zone นะหน้าผากจมูกอะไรหน้าแก้มเนี่ยก็จะมีความแบบว่ามันเล็กน้อยเราก็เลยจะมาเซตแป้งเล็กน้อยนะครับตัวที่บอสชอบใช้นะครับก็คือตัว Hourglass Finishing Powder ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะมาลงแป้งนะครับช่วง T zone ตรงนี้กันนะครับทุกคน ไปนะครับเราก็จะมาเพิ่มมิติให้กับหน้าของเราก็คือเราจะมาใช้นี่เลยนะครับตัว highlighter นะครับวันนี้บอสจะใช้ของ Dolce & Gabbana นั่นเอง ปกตินะครับบอสก็จะไฮไลท์แค่ตรงจมูกนะครับทุกคนก็จะคือปลายจมูกตรงนี้ปุ๊บ tips ของ nose ตัวนี้เลยแล้วก็ตรงสันดั้งตรงนี้เลยนะครับทุกคน เพื่อเพิ่มมิติให้กับหน้าของเรา แล้วก็ปลายปากตรงนี้ ลุคของเรานะครับก็จะใกล้ complete นะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเพิ่มสีสันให้กับ ปากของเรานั่นเองทุกคนก็คือปกติเนี่ยเป็นคนที่ ลิป <laughs> ดูสิลิปค่อนข้างเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้จะขอใช้เป็นตัวเฮรานะครับทุกคนตัวนี้เลย จากนั้นนะครับทุกคนเราก็จะมาเพิ่มความแบบจุยซี่ลิปหน้าจูบ โดยตัวลากาตัวนี้เลยนะชอบมาก เริ่มทั่วปากเลย สีลิปของเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ต่อไปนะครับทุกคนเราก็จะมาเพิ่ม volume ของขนตาของเรานั่นเอง เราก็จะปัดมาสคาร่านะครับเพิ่ม ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือการฉีด setting spray นะครับเพื่อล็อกเมคอัพของเราให้อยู่ทั้งวันเลยนะครับตัวที่บอสชอบใช้มากก็คือตัวของ Charlotte Tilbury ตัวนี้เลยนะครับ เข้าไปกลางหน้า เพื่อให้ผิวของเรานะครับติดทนนานตลอดวันนะครับแล้วก็ทำให้หน้าของเราไม่รู้สึกว่าเป็นแป้งเกินไปนะครับ เซตเมคอัพได้ดีมากแล้วก็ทำให้ผิวเรารู้สึกว่า glow ขึ้นด้วยนะครับทุกคนผิวก็จะสวยมากๆเลย โอเคจากนั้นก็มาถอดกิฟน้อยของเรากันนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวไปแต่งตัวกันนะครับทุกคนแล้วมาดู finish look กัน